สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DK Auto Garage วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับรถ SUV สไตล์ออฟโรดที่มาแรงมากในปี 2025 นั่นก็คือ tank 300 รุ่นใหม่ล่าสุดที่ตอนนี้มีการอัปเกรดหลายจุดทั้งดีไซน์เทคโนโลยีและสมรรถนะเพื่อให้พร้อมลุยทุกเส้นทางอย่างแท้จริง เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอก tank 300 ปี 2025 มาในโทนสีเทาที่ดูเท่และหรูหราขึ้นกว่าเดิม ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่ดีไซน์ทรงเหลี่ยมที่โดดเด่น พร้อมไฟหน้าแบบเลดทรงกลมที่ยังคงเอกลักษณ์ความเป็นออฟโรดเอาไว้ ขอบกระจกด้านข้างและเส้นสายตัวถังถูกออกแบบมาให้ดูบึกบึนและพร้อมลุยทุกสภาพถนน ล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้วพร้อมยางแบบ All Terrain ช่วยเพิ่มสมรรถนะในการขับขี่บนทางทุรกันดาร ขณะที่ด้านหลังของรถก็มีไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่และยังคงมาพร้อมยางอะไหล่ติดท้ายรถที่บ่งบอกถึงความเป็น SUV แท้สายลุยได้อย่างชัดเจน เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในห้องโดยสาร เราจะพบกับความหรูหราและความทันสมัยที่ไม่แพ้รถยุโรปราคาแพง เบาะหนังแท้คุณภาพสูงให้สัมผัสนุ่มสบาย พร้อมปรับไฟฟ้าและมีระบบทำความร้อน หน้าจอแสดงผลกลางขนาด 14.6 นิ้วทำหน้าที่ควบคุมฟังก์ชันต่างๆของรถรวมถึงระบบนำทางกล้องรอบคันและเครื่องเสียงระดับพรีเมียมที่ให้เสียงคมชัดรอบทิศทาง แผงหน้าปัดเป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบขนาด 12.3 นิ้วที่แสดงข้อมูลการขับขี่อย่างละเอียด ไม่ว่าจะเป็นความเร็วอุณหภูมิหรือการทำงานของระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ ในเรื่องของขุมพลัง tank 300 ปี 2025 มาพร้อมเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรเทอร์โบชาร์จที่ให้กำลังสูงสุดประมาณ 220 แรงม้า และแรงบิดกว่า 380 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ แบบ full-time ที่สามารถปรับโหมดการขับขี่ได้ถึง 9 โหมดไม่ว่าจะเป็นโหมดทรายโคลนหิมะหรือแม้แต่โหมดโรยหิน ระบบช่วงล่างแบบอิสระทั้งหน้าและหลัง พร้อมระบบบล็อกเฟืองท้ายหน้าหลังทำให้สามารถลุยทางชันหรือขรุขระได้อย่างมั่นใจ นอกจากนี้ยังมีระบบช่วยลงทางลาดชัน Hill Descent Control และระบบควบคุมความเร็วต่ำขณะออฟโรด Crawl Control ที่ช่วยให้ผู้ขับควบคุมรถได้ง่ายยิ่งขึ้นในทุกสถานการณ์ ในเรื่องความปลอดภัย tank 300 ก็จัดเต็มไม่แพ้กันด้วยระบบช่วยเบรกฉุกเฉินระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบเตือนจุดอับสายตาระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control และกล้อง 360 องศาที่ให้มุมมองรอบคันอย่างชัดเจน สำหรับราคาในประเทศไทยยังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการ แต่จากกระแสข่าวคาดว่าอาจจะเริ่มต้นที่ประมาณ 1.6 ถึง 1.8 ล้านบาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับออปชันที่ให้มาแบบจัดเต็มขนาดนี้ สรุปแล้ว tank 300 ปี 2025 ถือเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับใครที่กำลังมองหา SUV Off-road แท้แท้ที่มาพร้อมดีไซน์แข็งแกร่งสมรรถนะยอดเยี่ยม และเทคโนโลยีล้ำสมัยที่สำคัญคือมันยังตอบโจทย์การใช้งานทั้งในเมืองและนอกเมืองได้อย่างลงตัว หากเพื่อนๆชอบรีวิวรถแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง DK Auto Garage ไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ